ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองห้าหก ในเรื่องการงานค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าที่ผ่านมานะคะ เรื่องงานมีปัญหานะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ให้พยายามอดทนรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระมัดระวังเรื่องการทำงานนะคะ คุณอาจจะถูกโกงหรือถูกหักหลังได้นะคะ ถ้ามีเรื่องการเซ็นสัญญาอะไรนะคะ ควรดูให้ดีๆนะคะ ห้ามเซ็นค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ หรือเซ็นสัญญาอะไรควรอ่านให้ชัดเจนให้รอบคอบนะคะ คุณเป็นคนที่โฟกัสไปกับความสำเร็จในเรื่องงานนะคะ อาจจะลืมมองระหว่างทางนะคะ ให้ระวังอาจจะถูกหักหลังถูกโกงนะคะ ไพ่ได้มาสองใบนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ให้ระมัดระวังตัวเอง ทำทุกอย่างด้วยความมีสติรอบคอบนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากของมีคมในที่ทำงานนะคะ ถ้าเคยบนอะไรไว้แล้วยังไม่ได้ไปแก้บนนะคะ ให้รีบไปแก้บนนะคะ แนะนำให้ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไปทำบุญถวายดอกบัวนะคะ ปล่อยนกนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ และทำงานด้วยความมีสติรอบคอบนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ